เปิดมาดูดีแบบนี้น่าจะพอไว้ใจได้นะครับนะ และนี่คือ Creepy Waves FM ในตอนที่มีชื่อว่า Train Depart บอกว่าได้รับ inspire อย่างหนักหน่วงมาจาก Fear to Fathom อีกเช่นเคยนะครับนะ แต่อย่างน้อยเกมนี้ก็ไม่ได้ถึงขั้นลอกโลโก้ หรือว่าแบบเอาฟอนต์ชื่อเกมมาใช้นะครับ ดูมีความน่าสนใจใช้ได้นะครับ พูดถึงเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งที่ต้องเดินทางรถไฟนะครับ ไปหาพ่อแม่นะครับที่สนามบินปลายทางนะครับนะ เพื่อจะบินไปหาญาติที่ต่างประเทศ ที่เป็นการเดินทางไกลครั้งแรกของเขา เราต้องช่วยนะครับให้เด็กคนนี้ผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆ ไปได้ทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย มารอลุ้นกันดูนะครับว่าเราจะช่วยให้เด็กคนนี้รอดมีชีวิตไปถึงปลายทางได้หรือเปล่า Creepy Waves FM Train Depart 25 มิถุนาเรื่องนี้อย่างนั้นเหรอ ปกติผมไม่ค่อยเล่าเรื่องนี้บ่อยเท่าไหร่นะ เอาตามตรง ไม่แน่ใจว่าเคยเล่าหรือเปล่าด้วยซ้ำ ตอนนั้นเป็นช่วงฤดูร้อนที่อากาศร้อนสุดใจมากๆ ในขณะที่อากาศรู้สึกหนักหน่วงไปหมด วันเวลาก็รู้สึกมันเชื่องช้ากว่าที่ควรเป็น ตอนนั้นผมอายุ 16 และนั่นเป็นครั้งแรกที่ผมเดินทางด้วยตัวเองคนเดียว พ่อแม่ของผมจะไปเยี่ยมครอบครัวด้วยเครื่องบิน ผมงั้นเหรอ ผมต้องนั่งรถไฟไปเจอพวกเขา คุณรู้ไหม การที่เราต้องเดินทางคนเดียวเนี่ย อาจจะทำให้เรารู้สึกเติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่ง ผมนั้นจัดเตรียมกระเป๋า โทรศัพท์ แล้วก็โน้ตบุ๊ก รู้สึกเหมือนกับว่าการเดินทางกำลังเริ่มต้นขึ้น และเมื่อรถไฟเริ่มขยับ ผมก็รู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยความตื่นเต้น และความกังวล แต่ผมก็ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ผมจะเจอข้างหน้าคืออะไร ผมก็คิดเพียงแค่ว่ามันเป็นแค่การเดินทางไปง่ายๆ สบายๆ มันควรจะมีข้อความต่อว่า แต่ผมคิดผิด ถ้าเป็นความสยองขวัญโอข้อความเข้าแล้วมันกดยังไงกด Tab ไปหรือกด ESC โอ้นั่น อันนี้เป็นแจ้งเตือนเข้ามานะครับว่ารถไฟจะมา delay 15 นาทีนะครับนะ แล้วก็บอกว่าที่นั่งของเราคือ 36 นะครับนะ มีการจองไว้แล้วนะครับนะขอบคุณที่เลือกเดินทางด้วย Train Jet แต่รถไฟมาสายแต่ยังดีมีระบบแจ้งเตือนในโทรศัพท์นะครับว่าที่นั่งคืออะไร ไม่ใช่ปล่อยให้เรามายืนเก้อเกาคางนะครับที่สถานี มีข้อความจากแม่และพ่อ ผมอ่านของแม่ก่อนแล้วกันนะครับนะเป็นอย่างไร นี่เรากำลังเดินทางไปที่สนามบินนะ เครื่องบินจะออกตอน 11:30 พี่สาวของลูกอยากเจอลูกมากเลยนะ ซื้อของขวัญให้ลูกเพียบเลย บอกเลนก้าด้วยนะว่าผมก็อยากเจอเธอเหมือนกัน แล้วพ่อก็พูดถึงลูกอะว่าลูกไม่ยอมตอบโทรศัพท์ อ๋อพอดีว่าผมแพ็คของยุ่งๆนะครับเดี๋ยวผมรีบโทรกลับนะ เราก็จะบินออกไปแล้วนะอวยพรให้เราโชคดีกันด้วยล่ะ ได้ครับแม่เดินทางปลอดภัย เดี๋ยวแม่โทรหาตอนแม่ถึงแล้วนะ รักลูกนะ โอเคเราถึงแล้วนะ ลูกจัดเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมโอเคครับจัดเตรียมทุกอย่างเกือบเสร็จแล้วครับแม่ เดี๋ยวถ้าเกิดตอนค่ำๆแล้วผมโทรหานะ สวัสดีตอนเช้าลูกหลับสบายดีไหมครับก็สบายดี แต่ว่ารอไปเที่ยวไม่ไหวแล้วลูกอย่าลืมขนมของลูกเชียวนะ โอเคครับแม่ตามนั้นเลย แล้วถ้าเกิดลูกขึ้นรถไฟแล้วโทรหาแม่นะ เข้าใจแล้ว รอเจอหน้าลูกไม่ไหวแล้ว เหมือนกันครับแม่ เราดูเป็นลูกที่น่ารักของแม่นะครับนะ แล้วเราก็เดี๋ยวผมอ่านคร่าวๆของคุณพ่อก่อนแล้วกันพ่อคุยสั้นนะครับ เฮ้ยบทสนทนามันดูแบบเป็นแม่กับพ่อจริงๆนะครับนะ แบบว่าสวัสดีตอนเช้านะลูก ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมใช่ครับพ่อนี่ผมจัดของเสร็จแล้วครับตอนนี้จากวันนะลูกการจัดของเป็นสิ่งสำคัญนะ เตรียมโทรศัพท์ชาร์จให้เรียบร้อยนะได้เลยครับพ่อโทรศัพท์ชาร์จเต็มแล้วมี power bank ติดไปด้วยดีเลยลูกเดี๋ยวบนรถไฟอ่ะระวังตัวให้ดีๆนะเฝ้าของตัวเองให้ดีๆระวังหายล่ะได้ครับพ่อผมจะกอดกระเป๋าไว้ให้ใกล้ชิดเลย ดีมากเลยลูก อ่านหนังสือขณะนั่งรถไฟอาจจะเวียนหัวนะพยายามมาจ้องจอนานแล้วกัน ได้ครับพ่อ เดี๋ยวผมจะพกหนังสือไปไม่เยอะละกันขอบคุณนะครับ ดีใจที่ยินแบบนั้นระวังตัวด้วยนะ โทรหาพ่อเมื่อลูกถึงแล้วนะ อย่าสายล่ะ ได้ครับพ่อเดี๋ยวถึงปุ๊บโทรหาเลย โอเคเดินทางปลอดภัยนะ ติดต่อพ่อได้เกิดต้องการให้ช่วยอะไร รอเจอหน้าลูกนะ ได้ครับพ่อ ไว้เจอกัน โอ้ผู้คนมากมายครับ เรานั่งที่นั่ง 36 ผมสังเกตโดยรอบก่อนนะครับ มีคนเหมือนพยายามจัดกระเป๋าต้องให้เราช่วยแน่เลย โอเค ปกติดี คุยกับคนได้หรอ จ้องและหายไปไม่ต้องคุย ผมคุยทุกคนดีกว่า เพื่อนของฉันนะเขาเป็นนักเล่าเรื่องที่ค่อนข้างจะแฟนซีน่าดูเลยนะ แต่รู้กันแค่เธอกับฉันนะ ฉันว่าครึ่งหนึ่งที่เธอเล่าเนี่ยก็โม้เกินจริงไปแหละ แต่อย่างว่าเพื่อให้เรื่องราวที่เล่ามันดูสนุกสนานนะ ฉันก็ได้แค่ยิ้มแล้วก็พยักหน้า ซึ่งนั่นก็เป็นกิจวัตรธรรมดาของพวกเรา เธอทำให้ฉันนึกถึงตอนฉันออกเดินทางสมัยยังเด็กเลยนะ ชอบการผจญภัย ผมเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆก่อน แต่ละคนมันนั่งแบบเหมือนแบบมีลมในกระเพาะ <laughs> มีแก๊สในกระเพาะอยู่ตอนนี้นั่งแบบตัวป่อง เฮ้ยโคตรเจ๋งคนนี้ เฮ้ยไอ้หนู ถ้าเกิดไปเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือเจออะไรแปลกๆแล้วก็มาหาฉันได้เลยนะ ฉันอะหนุนหลังนายเอง เฮ้ย ของจริงว่ะ โอเค แล้วลุงล่ะครับ หันมาเลย อะไรเหรอ ผมขอผ่านทางหน่อยได้ไหมครับ ขอโทษนะครับ ที่นั่ง 36 อยู่ในตู้นี้หรือเปล่า รู้ไหมครับว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหน ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนมีอายุ เราอย่าไปเชิงแบบเหมือนกับเขาขวางทางเราแกล้งถามให้เขารู้ดีกว่า โอ้ฉันขวางทางอยู่เหรอ แล้วก็หลบให้นะครับ ขอโทษนะครับ ที่นั่ง 36 อยู่ตู้นี้หรือเปล่า มันก็อยู่ตู้สุดท้ายไม่ใช่เหรอ เด็กสมัยนี้มันอ่านก็ไม่ออกเหรอไง อ้าวเชี่ยดิ 36อ๋อ นี่ไง 36ก่อนจะนั่งจะควรจะจัดการกระเป๋าให้เรียบร้อย วางที่ขาไม่ได้เหรอครับ ผมไม่อยากวางบนหัวเลยอะต้องวางบนหัวจริงเหรอ อ่ะ วางก็วาง แล้วก็นั่ง แม่ส่งข้อความมา รถไฟออกหรือยังอะลูก ที่นั่งเป็นยังไงทุกอย่างโอเคดีไหมกำลังเดินทางไปครับแม่ ผมเจอที่นั่งผมแล้วนะ ผมจะคอยส่งข้อความหาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมตั้งโน้ตบุ๊กนั่งทำโน่นทำนี่แล้วครับ เอาเป็นว่าเปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมา เที่ยง5 นาที แล้วคือยังไงโน้ตบุ๊กอะไรคือวักลาฟเหรออ๋อตัวผมบังข้อความโทษทีนะ น่าจะเป็นเพื่อนนะครับ ให้พวกว่าไงเสร็จโปรเจกต์ประวัติศาสตร์หรือยังอ่ะเกือบแล้วอ่ะ เหลือแค่เพิ่มภาพนิดหน่อย แจ๋วเลยแจ๋วเลยพวกนี่ก็ทำมาได้ครึ่งทางแล้ว แต่นายอย่าใช้ AI ทำแล้วกันนะแน่นอนไม่ใช้หรอกนะ แต่ก็ฟังดูไม่แย่เท่าไหร่ ได้ยินว่าโรงเรียนอื่นเขาก็ทำกันดีดีดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันเนาะ เล่นเกมงัดข้อกันไหมอ่ะ โทษทีนะพวกมันเป็น Wi-Fi รถไฟอ่ะ ต้องลงทะเบียนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ค่อยอยากเข้าเท่าไหร่เลย Wi-Fi สาธารณะไม่จำเป็นก็อยากเข้านะครับ เอาเป็นว่า ใส่หูฟังเรียบร้อยครับ อันนี้คืออะไรเหรอครับ เอาเกม clicker เหรอ อ๋อเกมซ้อนเกมแบบพวกเกม clicker ผมก็ชอบนะครับ สามารถที่จะเพิ่มได้ ตู้ขนมเหรอ เฮ้ยตกใจครับเจ๊ว่า โทษทีนะจ๊ะอยากได้อะไรไหมเอาครัวซองครับแล้วก็น้ำเลมอนโซดาเอาเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายแล้วก็มิ้นท์โซดาครับอาหารญี่ปุ่นนะครับแล้วก็สตรอเบอรี่โซดาถ้าอยากกินแน่นท้องอยากกินเบอร์เกอร์กับ fries มากกว่าเกรงว่าตอนนี้เราจะไม่มีน้ำโซดาค่ะเอาเป็นน้ำเปล่าแทนได้ไหมก็ได้นะครับน้ำเปล่าผมไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วเดี๋ยวเอาออเดอร์มาส่งให้นะคะฉันเริ่มคิดว่าฉันควรจะไปเข้าห้องน้ำก่อนที่อาหารจะมาส่งดีครับผมเริ่มรู้สึก enjoy กับการกดคลิกมากเกินไปละโอเคเข้าห้องน้ำกันดีกว่า ห้องโอ้ยก็ดูดีนะครับ ห้องน้ำรถไฟมันสะอาดขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย มันเหมือนจะมีกระเป๋าแปลกๆอยู่ในห้องน้ำกระเป๋าแปลกๆอยู่ในห้องน้ำและเหมือนกับว่าในกระเป๋านั้นจะมียูนิฟอร์มอยู่ในนี้ ยูนิฟอร์มเหรอ แหมนึกว่าจะควบคุมเส้นสักหน่อย อาหารน่าจะมาส่งแล้วมั้งควรกลับไปที่นั่งก่อนดีกว่า เที่ยง 21 นาทีจัดไปจัดไปครับยังไม่เจอเรื่องราวแปลกๆแม่ส่งข้อโอ้ยของมากินแล้วโอ้ยของมาแล้วครับน่ากินแล้วบอกว่ามีโซดาภาพที่มันส่งให้นะครับไม่ตรงกับของที่เราสั่งมานะครับนะแต่อย่างว่าเกมก็คงจะไม่ได้แบบทำมาสำหรับอาหารทุกรูปนะครับทุกอันขอโทษนะแม่ผมอดใจไม่ไหวจริงๆดูดีมากเลยลูกโอเคแหละนะยังไงรถไฟที่ลูกนั่งมาอาหารก็ดีกว่ารถไฟธรรมดาอยู่แล้วแล้วมันอร่อยหรือเปล่าใช่ครับเสียดายที่ไม่มีน้ำอัดลมดีเลยไม่นะแม่ แม่ไม่ชอบให้ลูกกินน้ำอัดลมนะครับปัญหาของกูสั่งเบอร์เกอร์กับ fries มาแม่งแย่กว่าน้ำอัดลมอีก มาครับกินเลยกินเลยเฮ้ยตกใจ แปลกๆนะยูนิฟอร์มมาแบบเนี้ยพร้อมกับกระป๋องน้ำอัดลมในมือขอโทษทีนะคุณสุภาพบุรุษอยากได้น้ำอัดลมหรือเปล่าพอดีเราเจอว่ามันอยู่ในแพ็คพอดีน่ะเอาเป็นว่าเชิญทานให้อร่อยนะครับ โอ้โห เปิดกระป๋องมาแล้วใส่หลอดมาแล้วด้วย <laughs> เจตนาสุดๆเดิมทีกูก็เคยแบบดูตามหนังหรืออะไรมาที่บอกว่าใส่ยาเป็นเข็มเจาะนะครับอลูมิเนียมให้ทะลุยังไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับนี่มึงเปิดฝาใส่หลอดมาแล้วกูไม่กินแม่งเลียหลอดหรือเปล่าก็ไม่รู้เผลอๆแม่งแอบอะไรใส่เข้าไปในนั้นหรือเปล่าอ่ะในแง่ดีคงเป็นยาในแง่ร้ายมันอาจจะเป็น something ที่แบบ <laughs> กูไม่กินหยีขนลุกโอเค ฉันต้องดื่มเลยซะก่อนก่อนที่จะกินต่อเฮ้ยถามจริงน้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่าโอ้โหน้ำเปล่าไม่ได้หวยล็อกแม่งเอ้ยโดนเลียหลอดแล้วมาดูทรง แม่งใส่อะไรเข้าไปในเครื่องดื่มกูวะ เอ้ยขนลุก ฉันกระหายน้ำเลยดื่มไปโฮกใหญ่เลยซัดโฮกเอ้ยมันอุ่นๆแล้วก็มันรสชาติแปลกๆนิดหน่อย รู้สึกไม่ดีสุดๆเลย งั้นตอนนี้อ้าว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  และแล้วฉันก็รู้สึกเวียนหัวอย่างรุนแรง แต่ก็นั่นแหละนะ เหมือนฉันจะ ต้านทานไม่ไหว อะไรเหรอ โดนวางยาขโมยของแน่เลย 4:08 รถพยาบาลเหรอ คืออะไรกันเขามาทำอะไรเราอะแล้วทำไมมีตำรวจมาด้วยอะหรือมีคนแจ้งไป ใช่ไอ้คนนั้นป่ะ อ๋อตำรวจเหรอ หรือใคร หรือยังไง ขอบัตรประชาชนแล้วก็ตั๋วด้วยครับ เดินทางมาคนเดียวเหรอ ใช่ครับ พ่อแม่ผมรออยู่ที่ปลายทาง ในกระเป๋าอะแอบขนของผิดกฎหมายมาหรือเปล่า ก็มีแค่เสื้อผ้าแล้วก็หนังสือแล้วก็ขนมนะครับ เตรียมตัวมาพร้อมเลยนี่ สงสัยคงไม่ต้องค้นกันละมั้ง ใช่ครับ พ่อแม่ก็บอกผมมาถ้างั้นก็หลีกทางให้ด้วย คืออะไรอะครับ เหมือนมาตรวจตาเหรอครับ เรื่อยๆ อ๋อ เป็นเจ้าหน้าที่เขาเรียกว่าชายแดนใช่ไหมครับ ตรวจอย่างเข้มข้นเลยครับ หลังจากที่ตรวจเสร็จนะครับ รถไฟก็ออกจากสถานีได้ เหมือนกับยุโรปอะครับ ที่แบบว่ารถไฟมันวิ่งทั่วได้หลายประเทศนะครับ เลยต้องมีการตรวจ border กันนิดนึง อยากสั่งอะไรเพิ่มไหมครับ ขอน้ำอัดลมเพิ่มหน่อยครับ ขอโทษนะบอกไปแล้วนี่นาว่าไม่มีน้ำอัดลมไม่ใช่หรอ เพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องการจัดส่งที่ล่าช้า เอ๊ะแต่ว่าเพื่อนร่วมงานคุณบอกว่าเขาเจออยู่แพ็คสุดท้ายนี่ครับ ฮะมีเจ้าหน้าที่อีกคนด้วยเหรอ วันนี้ฉันมาทำงานคนเดียวนะคะ เธอโอเคหรือเปล่าอ่ะ เธอดูไม่ค่อยโอเคเลย ผมสบายดีครับ บางทีเธอน่าจะเหนื่อยนะ อีกไม่นานเราคงจะถึงแล้วอ่ะ ติดต่อหาฉันได้นะ เกิดต้องการให้ช่วยอะไร มีคนเดียวและไอ้คนนั้นคือใคร ไอ้ชายคนนั้นในความฝันของฉัน เหมือนเขามองหาบางอย่างในกระเป๋า มันเอาอะไรมายัดใส่กระเป๋ากูปะเนี่ย ขนม ผ้าเช็ดตัว หนังสือ และถุงแปลกๆ ด้วยเหตุผลบางอย่าง ฉันควรจะดูว่าเจ้านี่มันคืออะไรในห้องน้ำจะได้มีคนเห็นไอ้นั่นแม่งแอบมายัดของใส่เรานะครับนะ เหมือนยัดยาครับแบบวิ่งวิ่งมาเฮ้ยไอ้หนูถือหน่อย พอเราความมาปั๊บตำรวจมาถึงเฮ้ยแกถืออะไรอ่ะยาเสพติดเหรอแล้วก็โดนรวบเลยอย่างนั้นป่ะ ผมเคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้มานะครับ ถึงเขาบอกว่าอย่ารับของจากคนแปลกหน้าครับ อันนี้ไม่ได้รับด้วยซ้ำนะครับมันโดนยัดเลยอ่ะ เฮ้ยน่ากลัวว่ะ ดูไว้เป็นบทเรียนนะครับนะ อย่ารับของจากคนแปลกหน้านะครับนะแม่งมาเป็นผงเลยเหมือนจะเป็นยาเสพติดที่เขาโชว์ในหนังเลยอ่ะแม่งพันเทปมาเรียบร้อยแบบนี้ ทำไงอ่ะ ทิ้งเหรอลงส้วมไหมอ่ะ ไม่ใช่ฉี่เว้ยอ๋อหรือว่าอะไรหรือว่าเทลงส้วม ด้วยเหตุผลบางอย่างไอ้เรื่อง come up with nothing better than not flush ก็คือเอาไปทิ้งใช่ไหมครับ กูจะโดนตีหัวไหมเนี่ย ยาเสพติดตามหลักถุงขนาดนี้มันมูลค่ามาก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 เลยนะครับว้ายตกใจเชี่ยเอ้ยแม่งสะเดิดเลยเมาส์สะเดิดเลยกู ให้สวัสดีหนุ่มน้อย นี่เธอทำอะไรของขวัญของฉันงั้นเหรอ ผมทำอะไรงั้นเหรอ ขอโทษนะครับ พอดีว่าฉันจะเอาของขวัญไปฝากเพื่อนน่ะแล้วเธอได้บอกเรื่องนี้กับตำรวจหรือเปล่า ไม่นะครับไม่ได้บอก เขานี่ฟังฉันให้ดีนะไอ้หนู ถ้าเกิดแกอยากปลอดภัยแล้วก็มานั่งกับฉันจนไปถึงสถานีสุดท้าย แล้วก็จำไว้ด้วยนะถ้าเกิดแกแอบเล่นตุกติกแล้วก็แกจบไม่สวยแน่ทั้งแกทั้งพ่อแกแล้วก็แม่แกทุกคนด้วยมาตามมา แม่งพอเป็นเรื่องของคนแม่งน่ากลัวนะครับนะอย่าอายนะเดินไปสิ โอ้ยคอหันกลัวแล้วจ้ากลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วเข้าไปไหนอ่ะในห้องน้ำเหรอ หมายถึงไปไหนอ่ะ อ๋อหมายถึงเราซ่อนตัวในห้องน้ำใช่ไหมเปิดเดี๋ยวนี้นะเว้ยไม่งั้นแกจะโดนดีเขาเหมือนพยายามจะพังประตู ทำยังไงอ่ะฉันต้องทำอะไรสักอย่างนี่มั้งแล้วก็ ฉันบอกให้เปิดไงฉันต้องการไอ้ของอยู่ในกระเป๋าฉันกดน้ำมันไปแล้วแกทำอะไรนะฉันไม่เอาแกไว้แน่เปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ยทำตามที่ฉันบอกเดี๋ยวนี้ เฮ้ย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 ทำไงอะทำไงอะทำไงได้อะทำไงได้อะผมถือเป็นอาวุธไว้แล้วกันเผื่อตีหน้าได้ เอาเป้งได้เหรออ๋อ อ๋อ Train 7ข้อความเข้าเลยประกาศจากรถไฟทุกคนโอเคไหมเหมือนจะมีแจ้งเหตุฉุกเฉินมาจากห้องน้ำเปิดประตูด้วยผมไม่เปิดหรอก แล้วยังไงต่อ หลายปีผ่านมาจากเหตุการณ์ครั้งนั้นพ่อแม่ของฉันก็ได้ไปเจอกับตำรวจแต่ในท้ายที่สุดทุกอย่างก็ออกมาดีครอบครัวของเราได้รับการปกป้องและในไม่ช้าเมื่อเวลาผ่านไปความทรงจำก็จางหายและหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาฉันก็เริ่มเดินทางด้วยเครื่องบินน่ากลัวนะครับเพราะเป็นคนน่ะและอันนี้เป็นคนแบบที่ประสงค์ร้ายสุดๆนะครับนะและดูมีแบบมี power ครับอย่าง Fear to Fathom ใช่ไหมครับก็จะเป็นแบบคนโรคจิตเอ่ยหญิงสาวคลั่งรักยันเดเละเอ่ยหรือจะเป็นพวกลัทธิบ้าบอที่ดูไม่ค่อยมี power เลยมากมายในพื้นที่ของตนอันนี้เหมือนแบบเรามาแหยมกับพวกแก๊งมาเฟียใช่ไหมครับที่ลักลอบขนของผิดกฎหมายและก็มีเส้นสายและก็มี power ครับยาเสพติดนะครับซึ่งหมายความว่าสเกลของสิ่งที่เจอมันใหญ่ขึ้นนะครับนะก็เลยพอเป็นเรื่องราวแบบนี้ก็รู้สึกเออว่ะมันก็น่ากลัวนะครับการไปเจอคนที่เขายุ่งเกี่ยวกับแบบของผิดกฎหมายครับเขาอาจสามารถที่จะแบบมี power ในการแบบสั่งให้แก๊งนั้นแก๊งนี้ไปจัดการเราได้ครับเราเลยต้องมี protection นะครับก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอุ้ยแต่น่ากลัวนะอันนี้ถ้ามันมีต่ออย่างนี้แล้วแบบว่าเราต้องนั่งกับมันไปจนสุดปลายสถานีนี่ไม่น่าจะจบสวยนะครับนะแต่เกมมันเหมือนจะเป็นล็อกหวยนะครับคือมีฉากจบเดียวใช่ไหมถือว่าดูแล้วได้แง่คิดทุกคนดูแล้วผมรู้สึกว่าที่เขาพูดไม่ผิดนะครับอย่ารับของจากคนแปลกหน้านะแล้วเราต้องมีเซนส์พอที่จะรู้ว่าเฮ้ยเขาบอกว่าไม่มีนะไอ้นี่แม่งเอามาจากไหนแม่งเปิดกระป๋องจิ้มหลอดเรียบร้อยทำไมโค้กมันอุ่นอ่ะคือมันแบบ มันตรงหลักสูตรทุกอย่างครับเราต้องแบบมีความนี่มากพอจะแบบไม่ครับไม่เอา มาวางถ้ากูไม่กินสักอย่างจะทำไมอะไรพวกนี้ครับเรื่องที่พ่อบอกเสมอนะครับเราก็ไม่เอาตามทำตามที่พ่อบอกนะครับว่าเอากระเป๋าไว้ให้ใกล้ตัวที่ผมบอกครับทำไมกระเป๋าผมถึงไม่อยากไว้ข้างบนเพราะอย่างนี้แหละครับเพราะว่ากระเป๋ามันเปิดซิปได้นะครับนะแล้วมันเอาอะไรมาใส่ก็ได้เราต้องเอาไว้ใต้เบาะหรือไม่ก็เอาขาหนีบมาเลยครับถ้าเป็นการเดินทางนะผมจะไม่เอากระเป๋าไว้ไกลตัวนะครับยิ่งกระเป๋าสะพายเนี่ยมันเปิดซิปง่ายมากๆเด็กอายุ16เองอายุ16ก็โตพอที่จะโดนโทษเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวกับอายุนะครับเราต้องมีสติเราก็ต้องระวังตัวให้มากๆนะครับมันเห็นว่าเรา16มาเลยทำเรานะครับนะเพราะมันรู้ว่าตำรวจจะไม่ตรวจของครับมันก็หาประโยชน์จากการเป็นเด็กเหมือนกันนั่นแหละครับอย่าคิดว่าเป็นเด็กเดินทางคนเดียวแล้วไอ้เรื่องร้ายๆมันจะไม่เกิด มันเกิดครับพอยิ่งถ้าเราเป็นเด็กรู้ว่าเราปกป้องตัวเองไม่ได้เราอ่อนต่อโลกเราจะอะไรพวกนี้ครับยิ่งต้องระวังนะครับนะเดินทางคนเดียวระวังให้มากๆนะครับดูแล้วได้แง่คิดดูได้อะไรกลับไปผมก็ดีใจถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับนะและนี่คือ Creepy Wave FM Train Depart นะครับนะถือว่าน่าสนใจมีกลิ่นอาย Fear to Fathom แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นโคลนมานะครับมันมีแบบความเป็นทางของตัวเองอยู่การนำเสนอในแนวนี้นะครับผมว่ามันเป็นประโยชน์กับเรานะครับนะผมเลยไม่ค่อยแบบถ้าเป็นเรื่องผีเรื่องเหนือธรรมชาติผมจะแฮ่ๆผีหลอกอย่างว่างเปล่าแต่เกิดเป็นเรื่องพวกนี้เนี่ยตอนจบผมจะได้สรุปได้พูดได้ไกด์ได้ช่วยแนะนำแล้วก็เกิดใครแบบมีอะไรดีๆคอมเมนต์บอกเผื่อคนลงไปอ่านเป็น trick เป็นสิ่งที่เคยเจอเป็นอะไรที่เราควรรู้ไว้เลยพวกนี้ครับก็ได้นะครับมาแชร์กันเช่นเคยไม่ระวังตัวแล้วเจออะไรแบบนี้หรือเคยระวังตัวมากๆก็มาเจอแบบนี้หรือแบบมีเหตุการณ์หรือวิธีแก้วิธีการอะไรไงผมว่ามาแชร์กันมันจะเป็นประโยชน์กับผู้คนนะครับนะถ้าดูจบมาชอบกันได้ความบันเทิงได้สาระได้บางอย่างกลับไปกดไลค์คนละทีนะครับนะอยากบอกอยากคุยกันตรงไหนแชร์กันยังไงคอมเมนต์ด้านล่างครับแล้วก็ขอบคุณ Super Thanks Super Chat แฟนตัวกลมที่ support กันขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบมากๆและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีสวัสดีเกมสนุกดีครับ